<laughs> วันนี้จะหนีออกบ้านครับ
เปิด GPS ละค่ะ
โอ้โถ หยอกอะครับรออย่าง
ไม่ได้ฉีดยาเนี่ย
<laughs> เสียงอะยังห้อยอยู่ด้านหลังขอบเคบขอบเคบนะ <laughs> เนี่ยกินกันแล้วเดี๋ยวนั่งกินกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ
คาราโอเกะเนาะ
ครับผม
ไปเหมือนเดิมเรากินหนึ่งสองครับไปแล้ว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel นะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้ภาษากลางนะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่เชียงรายครับผม หลังจากที่ไปเที่ยวงานมาเนาะครับ <laughs> สวัสดีครับพี่เปี้ย สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีนายเอกสาหาด้วยครับผม
สวัสดีค่ะลุงพูนจะไปไหนกันวันเนี้ย
ครับ วันนี้จะออกหนีออกบ้านครับผม <laughs> วันนี้จะหนีออกบ้านครับ
เปิด GPS ละค่ะ
เปิดแล้วครับ ตั้งไว้เรียบร้อย
โทรศัพท์นะ ต้องเอาติดตัวไว้ตลอดเด้อ
เอาติดตัวไว้ตลอดเนาะครับ
ถ้ามันอยู่ที่ไหนก็ดังระวังให้ดีนะ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวขอปอนจากอุ้ยเปียกันเนาะ ปอนอุ้ยเปียมีก่อน
มีพรก่อน
ปอนภาษาเหนือก็คือพรนะครับ การให้พรอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ จะเดินทางกันละ ส่วนตอนนี้ก็สายมากแล้วนะครับ สายแบบโอ้มาสายแล้วครับ บ่ายแล้ว
บายบายละ
<laughs> ไปไหนมาครับเมื่อกี้
ไปงานประเพณีมาค่ะ
ไปงานประเพณีมา
แต่ตอนนี้ลุงพูนจะออกบ้านละ
จะออกบ้านแล้วครับ เตรียมครัวเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวลุงพูนแวะไปเจียงดาวไปเอาข้าวโพดหวานที่บ้านเจียงดาวสวนยายคำเลยค่ะ
อ๋อครับผมเอาไป
กำลังออกใหม่ๆเลยคือยายคำจะเก็บไปฝาก
ครับ เดี๋ยวไปฝากสาวอันขายสับปะรดข้างทางที่เชียงรายครับผม
ลุงพูนมีประวัตินะเชียงรายเนี่ย
<laughs> เชียงรายครับแล้วเพราะว่า
เป็นยังถึงมาใครฮื้อลุงพูนไปเชียงรายลุงพูนมีประวัติค่ะ
อ๋อ ไปละ
<laughs> เดี๋ยวไปฮื้อ
เดี๋ยวค่อยมาเล่าอันประวัตินะเอาไว้ก่อนมันเป็นเรื่องที่บ่ค่อยดีเท่าใดนะครับ
<laughs>
<laughs> เอาละเดี๋ยวจะเดินทางแล้วครับ
ฝากคนต้องปุ้นดูเลยนะคะ
ครับ
<laughs> ไปฮื้อออกบ้านฮื้อออกจองค่ะ
เดี๋ยว ลุงเด่นปาไปอย่างก็ปาไปร้านไมเฟนนี่หว่าครับ <laughs> ไม่ใช่ครับไปคอลแลบกับ ช่องลอกลั่นคันโกงครับผม
<laughs> ลุงพูนชอบมี ไอเดียวไปแวะไอ้จิงดาวตัวยายคำบอกว่าข้าวโพดหวานอ่ะออกใหม่ๆเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ไปแล้วอุ้ยเปี้ย
มันเปรี้ยวฮือพร
ค่ะ
เป็นป้าจายเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่กอดแม่เนาะ ใช่ไหม
อายอ่ะ
อายทำไมคนเยอะแยะเนาะ
<laughs>
ไปแล้วครับอุ้ยเปี้ย
ครับ
เดี๋ยวเดินทางกันแล้วครับผม
เดี๋ยวฮือเปรี้ยวฮือพรเนี่ย
ครับ
ไปเดินทางไกล
ทำดีๆเนอะ
ครับ
ต้องฟังมันคอย
ครับ ครับ เอาสมอก
สั่งด้วยแม่
เอาสมอกลอยแซวดีกว่าแล้วเนาะครับ
สั่งด้วยเนี่ยไปเอาไอ้อย่างมาฝากเนอะไอ้กะอันที่เป็นขาวๆมาต้องเอามาไอ้กะ
<laughs>
แต่ว่าใบแดงๆเนาะ
ไปแล้วครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ
ไป
เอามาล่ำลา
หีบไปเหีย
แม่แล้วก็ วันนี้ได้ปอนหลายอันครับปอนหรือว่าพรนะครับ <laughs> ปอนภาษาเหนือก็คือพรเนาะเดินทางเดี๋ยวมาดูสัมภาระว่าเขาเอาอย่างไปพ่อง
โอ้หีบไป
มาดูแล้วนะอ๋อรีบไปครับผม
แล้ว มันมืดแล้ว
ไป รีบไปแล้วครับ
ไปเลยออกรถไปเลย
เดินทางครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่สวนของยายคำนะครับบ้านนาหวายตำบล เมืองนะนะครับอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับผม อยู่กันในห้างแล้วครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปสวัสดียายคำกันครับมาแล้วครับ สวัสดีครับตะเลินสวัสดีครับยายคำ
เจ้า
สวัสดีครับของฝากครับในสายฮาฝากมาครับผม
เอ
เอออีป้อขอบคุณมากๆเด้อ
อยินดีนักนัก <laughs> มีห่ออย่างของอ่ะไอ้จ๊อกไอ้แจ๊ก
ครับ ห่อปลาฟักครับผม
อ๋อ
ปลาฟักหรือว่าปลาส้มนะครับ
อืม
นี่เลยครับ ไปเอางานมาครับ กำลังมาถึงบัดเดียว
เออ
<laughs> มาถึงแล้วก็มานี่เลยครับผม
พ่อกับแม่ก็จะฝาก
อันนี้งานฝีมือเนาะ
ข้าวโพดไปให้ลุงเด่นด้วย
อืม
อ๋อครับผม มีของฝากนะครับในเอกใจฮาใจเบาอันอะไรอย่างก็ใจเบาข้าวโพดดีกว่าครับ
มีของฝาก
เออนั่นนะก็ฝากไว้ให้ลุงเด่น
เอาไปกระชอบนี่ครับเจ๊กอะ
เนี่ยกะ เนี่ย
นักได้นักว่าครับผม
กำลังฮักใหม่ๆเลยสดๆเลยนี่
โอ้
หัวใหญ่ขนาด
โอ้แต่ที่แน่ๆนะตอนนี้ผมหิวข้าวครับผม <laughs> มี
หิวข้าวก็
มี
อย่างกินห้องไหนครับกลางตรงนี่
มี เออคั่วอย่างก็ แม่พัดไป
ยำบะทั่ว
พัดกระทั่ว
อ๋อยำบะทั่วนะครับ
นี่ หัวใหญ่หัวหลวงนี่
อ๋อ
นี่
โอ้หัวใหญ่หัวหลวงครับผม
โอ้ นี่ สดๆเลยฮักเอามาใหม่ๆนี่นี่
อร่อยหวาน
นักขนาดครับผม
นักขนาดฝากมาด้วย
เชียงไฮ้ถ้าอยากปะเลอะแล้วกัน <laughs> วันนั้นเอามะนาวไปว่ามีอยู่
เอามะนาวไปของพี่ก็เลิก
<laughs> เอามะนาวไปก็มีปะเลอะข้าวโพดถ้าอยากบ่มีด้วยนะครับ
เออเออ
<laughs> ถ้าจะมีอยู่ก็หาเนาะ
นี่มาช่วงมาที่
อ๋อครับผม อ๋อบรรยากาศนี่ก็ถึงตอนเมื่อมาทำคลิปมานะครับตอนนี้ขยะกี่ข้าวครับโอ้นี่เลยครับอันนี้เก่งอย่างนี้ครับยายครับ
อันนี้
ผมเคยกินสักเตือครับผม
ยำถั่วฟักยาวใส่ไอ้ผัก คนเมืองเต้ก็มาฮู้เนาะยายบ่ฮู้แต่ผักคนใต้นี่เปิ้นฮ้องผักลุมปุง
คนเมืองบ่มีเนาะ อ๋อ อันนี้อาหารไทยใหญ่นะครับ
อาหารไทยอาหารไต
อาหารไทยใหญ่
เนี่ยต้นมันเป็นอย่างนี้มาถ่ายต้นมันก่อนแล้ววันหน้าจะทำวิธีทำจะเปี้ยฮื้อเนาะวันหลังเนาะนี่ต้นมันจะเป็นต้นอย่างนี้นี่
ครับผม อ๋อครับ อ๋ออันนี้ต้นห้องต้นอย่างนี้ครับนี่
เนี่ย คนเมืองฮ้องอย่างฮู้แต่คนใต้เปิ้นหัน
เหมือนต้นงาเลยครับ
ผักลุมปุมอย่าเปิ้นฮ้องอ่ะ
ผักลุมปุม
แม่น
<laughs> คือผักอะไรไม่รู้นะครับ
แต่มันจะมี มันเปิ้นจะใส่เป็นแกงงุ้นอ่ะแกงงุ้นเส้นอ่ะที่ใส่ไอ้
อ๋อเอาใส่แกงวุ้นเส้นเนี่ยนะครับ
ใส่ถั่วทองตัวน่ะที่เป็นเม็ดน้อยๆน่ะ
อ๋อครับผม ครับ
น่ะอร่อยนะ
อร่อยนะครับ
ลองชิมพอก่อนแล้ววันหน้าจะ
เดี๋ยวเราลองไปชิมดูครับ
วันหน้าเรามาทำช่วยกันเรามาช่วยกันเนี่ย วันนี้ก็ลองชิมพอก่อนว่ามันลำก่อหอมอย่างไรพ่อง
ครับ นี่เลยครับ แล้วยายคำกินแล้ววันนี้ครับ
กินเสร็จแล้ว
อ๋อกินแล้วครับ
อันนี้ก็คือลุงพูนลองกินพอก่อนนอก
ครับผม มานี่ผมสนใจจีน <laughs> จีนอย่างเดียวจีนย่างแล้วโอ้นี่ครับ
กินย่างมันดำไป อันนี้น้ำพริกปลาหาอันนี้ก็ยำถั่ว
แล้วนี่บะแบ่งไว้กับครับนี่
บ่แบ่งแล้วมันมีเยอะนี่นี่เห็นถุงก่อนนี่
อ๋อ เขาแหวกกี่เข้าก่อนครับครับ
<laughs>
จดสักกำสองกำครับหรือว่ากินสักคำสองคำก่อนเดินทางเนาะครับป่านนี้ยังมาถึงไหนนะครับ <laughs> มาครับยายคำนั่งกินด้วยกัน
กินเลยยายกินเสร็จละ
นะครับ ครับ โอ้อันนี้น้ำพริกอย่างนี้ครับเนี่ย
น้ำพริกปลาหา
อ๋ออันนี้น้ำพริกปลาร้า โอ้ถอ
น้ำพริกปลาแดก
หยอกอะครับรออย่าง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
ปูนปลาแดกเลย
ลำกรอบปลาหาต้มคนเดียวนะต้มคนเดียว
หอมครับ หอมไม่ขนาดนั้นเลย
แต่ว่าวันซืนยายก็มาต้มคนเดียวปะฮะต้มคนเดียวใส่กระปุกไว้
เนี่ยครับต้มปลาร้า
ที่เขาจะใส่ส้มตำหรือว่าใส่แกงก็ได้
ครับ มานี่ได้ยินเสียงน้ำไหลจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กในโอ้เขาท่าขนาดครับ
มีความสุขเนาะ
แล้วมันได้กลิ่นแกงแบบบ้านๆนี่นะครับมันถึงสุดยอดแล้วครับ
เป็นจิ้มพอกบปลานี่คนเนี่ย
อ๋ออันใบเนี่ยมันก็ครับยายคำ
ไม่ละใบน่ะ
ใบเนี่ยเนาะ
ที่เขาถ่ายตะเกียบใบน่ะ
ครับ ลองชิมดูครับ
เอาไปดู
ยังไม่เคยกินนะครับเนี่ย
เรากินพอร้อนแล้วก็หอมนะมันหอมมันลำดิ
รสชาติเหมือน มันจะอ่อนกว่าใบ แมงลักหน่อยหนึ่ง กลิ่นมันแปลกๆครับ แต่อร่อยดีครับหวานดี
ที่เอามากี่เอากินพอก่อน
โอ้เตล่ะ
ดีแล้ว
ขนาดเอามาฝากกันยังเตให้กินอยู่เนาะ
<laughs> กินเลย
<laughs> กินเลยนะครับตะเลิงครับกินข้าวด้วยกันครับ
เอาเลยครับลูกเอาเลย
เหมาะในขนาดครับ
โอ้กินแล้วที่นี่
กินแล้วตะกี้นี่ครับ ทีแรกว่าจะมาไทยตอนนั้นตะเลินเขาทำกับข้าวนะครับแต่มาบัดตันครับผม
มาแหมรอบก่อนจะฮื้ออัน
เดี๋ยวขาปิ๊กมาเดี๋ยวผมอาจจะมาแวะนอนนี่ครับ
นะถ้าปิ๊กมาเนี่ยจะมาแปลงไอ้แปลงเตาฮังโลเขาจะแปลงเตาฮังโลคนเดียว
ครับ
แปลงทำไมแปลงเตาฮังโลแบบโบราณอ่ะ
ครับ เตาอังโลนะครับหรือว่าเตาฮังโลนะครับภาษาเหนือ
เนี่ย เดี๋ยวเขาจะแปลงตรงนี้
อ๋อจะก่อขึ้นเหรอครับหรือว่าเตาดินครับ
ก่อขึ้น ก่อเอาขานเนี่ยธรรมชาติเนี่ยเอาขานธรรมชาติเนี่ยก่อแวดอย่างอี้แล้วเขาก็เอาขี้ดินใส่แล้วเขาเอาฟืนใส่มันจะมีเป็นเปิดห้องว่าเป็นเกียงเนี่ยสามขาน่ะ
อ๋อครับ อ๋อครับผม
นะเขาจะแปลงอย่างอันถ้ามาแหมรอบเขาก็มาแปลงเนี่ย
ครับ น้ำร่อมก็แต่งไงนะครับ
ลุงพูนมาช่วยแปลงนะกะเปิดแห้งลุงพูนนะกะ
อ๋อ <laughs> ครับได้ครับได้ครับ
เนาะเขาช่วยกันแปลงเนาะ
ครับผม
จะมาแปลงตรงนี้
แบ่งเตานะครับโอ้เตานี่ก็ยังแบบ โบราณมากเลยครับ บรรยากาศดีดี
นะถ้าอยากแปลงปรับเตาโบราณแหมยังที่เปิ้นอยู่ดำให้ดำสวนเปิ้นแปลงอย่างอ้าลูกสมัยกูเตือนะ
ครับ ครับ
อันนี้เขาจะแปลงช่วยกันเขาจะช่วยอาศัยแหงลุงพูนนะ
ครับ โอ้ลำครับ อันนี้ลำครับยายคำ
ลำเนาะ
ใบเนี่ย
ยำเหมือนถั่วนะเนาะ มันจะหอมมาหอมใบอันน่ะกะ
หอมใบลุงปุ่มนะครับ
ผักลุมปุมน่ะ มีเยอะตัวนะแต่คนเมืองคนห้องอะอย่างหมูคนเมืองน่ะ
ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรครับใบนี้ คนเมืองกับมหันมีครับยายคำ
ถามตาเลินตาเลินก็ว่ามีนะคนเมืองนะผักอันเนี้ย
<laughs> มันเหมือนต้นงาครับ ใบงาเนาะ
น่ะมันเหมือนใบงานแล้วก็มันหอมนะ
ปากฟักครับ
คนเอาใส่แกง ถ้ามาแหมรอบนี่จะแกงวุ้นเส้นใส่ใบอันเนี้ยคือลุงพูนจีมหอมรอบ
ครับ แกงวุ้นเส้นใส่ใบ
แกงวุ้นเส้นเนี่ยใส่ใบเนี่ยทั้งลุงปุมเนี่ย
อ๋อครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูยาคำฮักข้าวโพดครับ ยาคำฮักมาสดๆใส่กระสอบแบบสดๆไปเลยครับ
เอาสดๆเลย
ไปถึงเจียงไฮ้กับบะจางแล้วก็นะครับ
มาจ้าขนาดเปิ้นอันซื้อเชียงใหม่เฮาปิกมามันนึ่งกินยังลำอยู่รู้
ครับ หัวใหญ่ๆเลยครับ
ระวังมดแดงไฟเนอะบ้านมันใหญ่ขนาดนี้ เนี่ยหัวใหญ่ๆเลยนี่ นี่
สดๆเลยนะครับ
สดๆเลยจากสวน นี่ ต้นหนึ่งมีสองหัว
กายเหนื่อยยะครับ
อันนี้ อันนี้มาได้ใส่อันใส่กระปุ๋ยอย่างเดียว ไม่ได้ฉีดยาเนี่ย
เสียงอะไรยังห้อยอยู่ตั้งหลังขอบเคบขอบเคบนะ
ดูเหมาะขนาด
เสียงนี่เลยครับนี่
ดูเหมาะขนาดเนาะหัวใหญ่หัวหลวงนี่
เหมาะขนาด
นี่
สดๆเลยนะครับ หอมไหมขนาดหัวใหญ่ขนาดเลยนะ
หัวใหญ่ขนาด
อ๋อท่อ
เอ้าขอแขกมาได้รับเชิญนี่
แค่กับแมงบงครับ
<laughs> นี่
หรือว่าหนอนนะครับ
น่ะ หัวใหญ่ๆเลย
หัวใหญ่ๆเลยนะครับ
นี่
โอ้ หัวใหญ่ขนาดนั้น <laughs> ดูแขนเนี่ยคำก็มันแกะอันข้าวโพด
ข้าวโพดใหญ่อันใหญ่กว่าแขนแล้วเนาะ
ใหญ่กว่าแขนนะครับ แบบสดๆเลยนะครับ
โอ้หัวใหญ่หัวหลวง เนี่ย
อันนี้ขนาดต้นหนึ่งมันมีหลายหัวนะครับ
ต้นมีสองหัวขนาดใหญ่ขนาดนี้นะ
ถ้าเอาแบบต้นเดียวแล้วสองหัวนี่คงแบบ
นี่เหรอมาถ่ายใกล้ๆเลยค่ะนี่
ครับ
นี่หัว ต้นเดียวนี่
ดู ใหญ่ขนาดหอดตัวใหญ่คำก็อันข้าวโพด
ใหญ่ขนาด นะมีเยอะแยะอยู่นี่
ครับ
นี่จะฮักไปขายกัด จะเอาไปขายกัดละ
วันนี้จะเอาไปขายกันครับ
แม่นละเดี๋ยวจะฮักเอาไปขายกัด
อ๋อครับผมมาเดี๋ยวผมยกไปกันได้ครับ
เดี๋ยว
ได้อยู่เนาะ
อึ๊บ
ถุงมาใส่พวกแล้วเฮ้ย
นี่เลยปะ โอ้
มาพวก
หนึ่งสองอึ๊บ
มาน้ำพวก
ได้แล้วครับของฝากนี่เลย เอาละครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วครับผม จะไปแล้วครับตาเลินครับ
ขับรถดีๆด้วยลูกเด้อปลอดภัยปลอดภัย
ครับผม ครับ
เดินทางปลอดภัยเนอะ
เดินทางด้วยความปลอดภัย ด้วยสวัสดิภาพ
ครับขอบคุณครับ ครับผม เดินทางสวัสดิภาพนะครับ
อ่าอ่า
ครับผมไปแล้วครับ
วันหน้าป้ากันไหม
อ่า
ครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับผม <laughs> เสียงใครเนาะบรรยากาศได้ดีขนาดเลยครับโอ้นี่
ต้อนรับเที่ยวใหม่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยังมาแล้วยังหน้าลุงพูน
โอ้ย ข้าวโพดครับผม นางเอกสายฮาฝากมาฮื้อครับผม
โอ้ ขอบคุณจะหลายเนอะปัดโทษ
มาถึงแล้วครับ อันนี้ปลาส้มครับผมปลาฟักครับ
โอ้หมอเลยนะ
ปลาฟัก
เดี๋ยว รอลุงพูนมา
โอ้กล้องมัว <laughs> เย็นล้ำ
แอร์เย็นกัน
<laughs> เย็นล้ำครับ
<laughs> มากินข้าวมันเนอะเดี๋ยวจะกำลังจะพอดีกำลังจะทำอาหารพอดีเลยลุงพูนจะมาหาเนี่ย
อ๋อ ครับผมแกงไงไหมครับวันนี้
เก่งอย่างนี้
แกง
ผมจะพัดทัว
อ๋อ
พัด
มาจ้าครับวันนี้ เมาไปอันไหนอย่างก็เมาไปเอาข้าวโพดครับผม
มาถึง พ่อค่ำพ่อมืด
ครับแล้วก่อนไปเสียเวลานะครับอัญเชิญพระสิงห์ขึ้นนั้นรถอยู่ครับผม
เอา
<laughs> ก็อาจจะเอาขึ้นได้ครับ <laughs> ทุกเป็นยาก <laughs> เหมาะนะครับ
รับแล้วเนี่ย ปรุงเครื่องเรียบร้อยเลย
ปลาส้มครับอันนี้ซื้อมาเอาตะกี้ก็เอาไปฝากยายคำเฮาแล้วเนาะ
เดี๋ยวโรงเรียนจะเอา ผัด
โอ้ดู
เนื้อ
ผัดเนื้อ
ผัดพริกแกงเนื้อพริกแกงถั่ว
อ๋อครับผม
กินกับข้าววันนี้เขาจะมาเน้นเครื่องดื่มกันอย่างกันเยอะ
ครับกินก็เข้าอย่างเดียวครับผม
ใช่เดี๋ยวเขาเพราะว่าเขามีธุระต่อยังไง
ครับ
หลังจากเขาไปกินเขาต้องมีหน้าไปแล้ว
อ๋อไปอันคาราโอเกะครับ
คาราโอเกะกัน น้องเขานัดไว้ให้แล้วเนี่ย
<laughs> นัดไว้แล้วครับโอ้พอดีเลย
นัดไว้แล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวจะผัดเนื้อใส่ถั่ว
ครับ
ผัดพริกแกงเนื้อ
ผัดพริกแกงเนื้อนะครับ อ่ะอันนี้ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ว่ากันทำกรรมนะครับ
ได้เดี๋ยวเขาจะทำเมนูอย่างก็ต้องรอติดตามเนอะ
ครับครับผม เดี๋ยวได้ดีครับ
ไปแล้วนะ จะไปแล้วกะ
จะไปแล้วครับ
ใช้ประเมินหรือยังเนี่ย
ถ่ายมาแต่เจ้าแล้วครับ
อ๋อ
เอาหำหน่อยก็ได้ครับผม
ครับครับเดี๋ยวเขาตามยัดอายุก่อน
คนดึงผมดูอยู่ครับ ผมดูหรือว่าชอบดูเนาะ อ่าน
วันนี้จะนอนคาราโอเกะหรือจะนอนสวน
อ๋อท่อ วันนี้กะครับนอนโรงแรมกะครับวันนี้ ใช่ครับ นอนสวนครับผมเอาเต็นท์มาแล้วครับผม แต่บรรยากาศเฮือขนาดพอไฟทางหลังนะครับ
ก็ ซ่อมไปไงเดี๋ยวจะไปคาราโอเกะกัน
ซ้อมไว้กันนะครับ เนี่ยกินกันแล้วเดี๋ยวนั่งกินกันแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วครับ
คาราโอเกะเนาะ
ครับผม
ไปเหมือนเดิมเรากินหนึ่งสองครับไปแล้ว
<laughs> ว่าเล่นไปได้ครับผม <laughs> ชอบอาร์ตี้เข้าบ้านไปได้ แล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมไปแล้วครับ
ยินดีต้อนรับลุงพูนสู่สวนครัวลุงเด่นนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมหลายๆอย่าง
ครับ
ได้ไปร่วมกันก็ต้องรอติดตามว่ามีกิจกรรมอย่างพ่อง
ครับผม
จัดเต็มจัดนะครับ
ครับไปแล้วครับ
ลุงพูน channel ซอกกินซอกแอลคืนนี้คาราโอเกะแน่นอน
<laughs> ไปแล้วครับ